เลขงวดนี้บ่หลายชุดเด้บ่หลายคู่เด้
เดี๋ยว
เลขงวดนี้
สวัสดีครับพ่อแกนครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับครับทุกคนนะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
มื้อนี้ก็มาฮอดเฮียนฮอดซ่านพ่อแกนครับพ่อพี่น้องครับเฮาก็มาติดตามตัวเลขคำนวณพ่อแกนนะครับ ซึ่งสองงวดติดมานี่ให้ว่า ลอยล่มบนเลยวันต่อไปเนาะให้ว่ามาเข้าค่าเขาเนี่ย38บ่
ครับครับ ครับ 38 แล้วก็วิ่ง3ให้วิ่ง3 แน่นๆ
38เนาะพ่อแกนเนาะ ครับ
กับ3กับ6 3กับ9
ครับผม
3
เว้าดังๆเลยเด้อพ่อแกนเด้อเพราะว่า มันบ่ใครได้ยิน แล้ววันนี้ สำหรับ งวดที่ผ่านมานี่คนถือน้ำไหลบ่พ่อแกน
อันเรื่องถือกหลายหรือบ่ถือกหลายนี่ บ่ฮู้นำเพิ่น แล้วก็บ่ฮู้เพราะว่าบ่โทรมาบอกเลย
อืม โอ
แต่ตามที่ได้ไปนี่คือให้ไปหมดทุกคนว่าแต่ผู้ใดมา
้ โอ้ครับผม
จะบ่ปิดบังนะ
ครับผม
แม้แต่โทรมาถามในส่วนตัวก็บอกไปเบิดเลยแบบว่าบ่ปิด้บังนะให้ได้อยากให้ได้ทุกคนเลย
โอ
ให้ว่า แล้วตั้งแต่บุญวาสนา
ครับผม
แล้วแต่ดวงเนาะ คันให้ไปแล้วบ่ซื้อก็จำเป็นว่าหั่นเนาะ
ครับ ครับผมครับ
อันเรื่องนั้นของธรรมดาคันให้ไปแล้วบ่ซื้อหรือว่าทุนบ่พอหรือว่าไปเห่อใส่ตัวอื่นจังซี่
ครับ ครับผม
คันทิมตัวนี้ก็มันผิดไปก็ บ่ได้ซื้อว่าซั่นก็จำเป็นสำหรับดวงแต่ละคน
ครับผม ดวงไฟมัน
มันบ่คือกันแม่น
เอออันนี้ก็ว่ากันบ่ได้
ว่ากันบ่ได้
อืม ครับ ก็ถือว่าโชคไปมันแต่ว่าสำหรับงวดนี้พ่อแก่นพร้อมแล้วที่ บอกแนวทาง
แม่นพร้อม
ครับ จะได้มื้อนี้ขอเบอร์โทรนำแหน่เด้อพ่อแก่นเด้อมีหลายท่านหลายคนบอกว่าขอเบอร์โทรพ่อแก่นให้แหน่ว่าซั่น
ทางให้ เอาได
สิได้โทร้ถามสอบถามรายละเอียด แต่ว่าสำหรับพ่อแก่นนี่มีชุดพิเศษอยู่เด้อพ่อพี่น้องหลังจากที่ให้ไปแล้วพ่อแก่นมีชุดพิเศษหรือว่าชุดพิเศษในกรณีจังไดนะให้พ่อพี่น้องโทรถามพ่อแก่นเองนะครับมีชุดพิเศษนะครับ
ครับ ครับครับจะมีชุดพิเศษ
ชุดที่ให้นี่คือชุดธรรมดา
ชุดธรรมดา
ครับมีชุดพิเศษอีก ครับ ชุดเน้นๆวันต่อไป
ชุดพิเศษนี่ถ้าเอาช่วง วันที่ 14
วันที่14โอ้14 15 16ใครว่า
แม่นโอกาสยังหลายเนาะ
โอ้โอกาสยังหลายพอ
แต่วันที่ 14แต่ตามจริงแล้วถ้าให้ไปงวดนี้ก็คิดว่าบ่พลาดเด้แม่นให้ต้นงวดก็คิดว่าบ่พลาด
อ่ะ บ่ ครับผม
แม้ถึงว่าเป็นธรรมดาก็บ่พลาดเพราะว่าเฮ็ดออกมาแล้วก็ความมั่นใจน่ะมะ
ครับผม ครับผม
ความในมั่นใจการกระทำ
ครับผม
ก็คิดว่าให้ไปแล้วบ่ว่าสิให้แบบลมๆแล้งๆเด้
ครับผม
ต้องให้มีความมั่นใจจะค่อยให้ออกไป ก็คิดว่าสิบ่ให้พลาด
ครับ แต่ว่าสำหรับผู้ใดที่ อยาก มีอยากได้เป็นกรณีพิเศษหรือว่าจังไดก็โทรถามพ่อแกนได้
นั่นจะค่อยโทรถามช่วงวันที่ 14จะให้ไปอีก
ครับผม ครับ
ให้ตอบให้อีกครั้งหนึ่ง
คือสินำเสนอออกอากาศในวันที่14เขาสิค่อยสิปล่อยชุดนี้แต่ว่าคันผู้ใดอยากรู้ว่านั้นก็โทรถามได้
แม่นโทรถามได้
โอ้ครับผม
ถ้าผู้บ่รู้ก็โทรถามได้
ครับผม
ถ้าผู้รู้แล้วก็เบิ่งไปตามนั่นล่ะตามคลิปเนาะ
ครับ อ่ะเริ่ม ปฏิบัติการขั้นต้นมันเนาะ เสือละกระดาษให้เฮา
เอากระดาษมาเดี๋ยวอันใดใส่เขียน
วันนี้ก็เป็นคือเก่ามีชุดบนชุดล่างคือเก่าบ่พอ
แม่นมีบนมีหลังคือเก่านี่แหละ
คำนวณเรียบร้อยแล้วนะครับโปรแกรมคำนวณเรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตแพนกล้องลงไป
บนมีหลัง 16 ตุลาคม64
ครับผม อันนี้เบิ่งหัวกลับก่อนเด้อเนื่องจากว่าเพื่อนต้องหันหัวเข้าหาเจ้าของ
16 ตุลาคม
ครับผม
16ตุลาคมนี้งวดประจำวันที่16ตุลาคม
ครับ
เด่น6
เดือนหก เดือนหกบนหรือล่างพอ
เด่น6เด่น8เด่น6กับ8เด้อ
ครับ
คำว่าบนคันเฮาว่าบนมันออกล่างก็เป็นได้นี่คือของบ่มีหัก
โอ้
แต่ว่าถือว่าเป็นตัวเด่นให้เนาะคือ ที่ให้ไปแบบเก่าๆน่ะนะ
ครับ
แบบเก่า เด่น6กับ8วิ่ง6กับวิ่ง8คือเก่านี่แหละ ตัววิ่งมันนะ
ครับ
วิ่ง6วิ่ง8 6กับ8นี่เป็นตัวเด่น แล้วถ้าหากว่า เพิ่นบ่มา นำกัน เพิ่นบ่มานำกันเด้อ
ครับ
คันเพิ่นบ่มานำกัน6กับ8นี่เพิ่นสิมากับตัวใด8นี่สิมากับตัวใดถ้าบ่มากับ6
โอ้งวดนี้ให้จักคู่นี่พอให้บนจักคู่ให้ล่างจักคู่นี่
นี่เฮ็ดไว้ตามนี่ล่ะนี่
อ๋อมันคือส่งหน่อยก็สูงงวดตัวนี้
มันสิน้อยกว่าสุงวดเด้
ครับ
งวดนี้น้อยกว่าสุงวด
อืม
ถ้าหากว่าคือตัวเด่นแล้วนี่ตัวนี้วิ่งตัวนี้วิ่งเนาะเป็นอันว่าจับคู่ให้แล้วเด้นี่
ครับ 6กับ8นี่
6กับ8นี่เด้อ
6 8มีโอกาสจับคู่กัน
มีจับคู่กันไว้แล้ว แต่สิให้เขียนย้ำลงอีกก็ได้
ครับ
เขียนย้ำลงไปอีกไว้ จับคู่ให้ มันจะมีอยู่แค่นี้ แล้ว ไปคู่กับหยังเจ็ดนี่ คู่กับ6 7คู่กับ6
ครับ
6 7 6 3 6 0ถ้าเป่าต้องเป็น6 6
อืมนี่คือตัวกัน
แม่นคือตัวกัน นี่ มีสิทธิ์เป่าได้
งวดนี้
วันเสาร์มีสิทธิ์เป่าได้
อืม
แล้ว8นี่คู่กับ6อยู่แล้วเนาะ
ครับ
แม่นบ่เขียนลงกับเบิ่งว่าคือเป็นตัวเด่นคู่กันอยู่แล้ว6 8คู่แรก
ครับ
คู่ที่สองมากับ7 8 3 8 08มีเท่านี้
ครับผม
เลขงวดนี้เนาะจะมีหน่อยคู่
ครับ
ตามเฮ็ดไว้วันมีส่ำนี้แหละ
ครับผม ครับผม แต่ว่า38นี่ งวดวันหนึ่งมันก็ออก 8 83
มันออก 83เนาะ มันมีแค่นี้แหละ78 38 68โอ้มันยัง68 68เขียนไว้คู่กันซื่อ
ครับ
ตัวนี้ก็เอา68คือเขาเอาไว้อยู่นี่
ครับอ๋อ เห็นว่าเป็นเลขเด่นมันเถอะเลขจับ
นี่เป็นตัวเด่นของมัน
ครับ
คันมักก็คือมัก68แล้วมันเป็นตัวเด่นอยู่แล้วเนาะคือทุกเที่ยแล้วเนาะ
ครับผม ครับ
ให้เป็นตัวเด่นเลยตัวนี้
ครับ
68แล้วก็78
ครับ
เจ็ดนี่คือจะมาดูแท้ติมันบ่แน่นอนของบ่มีหัก
ครับ ครับ
มันเป็นหยังคือมาดูแท้ตามจริงแล้ว เจ็ดนี่มันดับล่างได้งวดนี่
ครับผม
ว่าหันเก้าดับล่าง
ครับ
แต่ซื้อใส่บนได้ มักซื้อใส่บนซื้อได้ ตามจริงแล้วเจ็ดงวดนี้ดับล่างเด้อว่าหันเก้าดับล่าง
ครับ
เรียนใส่เก้านี่เรียนล่างบ่ได้คันเรียนบนงวดว่าหันแต่งวดนี้ดับล่างเจ็ด แต่เรียนใส่บนเอา
ครับ
นอกกว่านั้นลงล่างได้เบิด ขึ้นบนมีตั้งแต่ตัวนี้แล้ว คู่จับที่ต่อไปคือ63นี่เป็นคู่ที่ชอบ
ครับ
ในงวดนี้เนาะ
ครับผม
มีแค่นี้แหละคู่ที่ชอบก็มี1คู่2คู่ตัวนี้ก็มี1คู่2คู่
ครับผม ครับผมเขียนเบอร์โทรไว้ในโปรแกรม
เบอร์โทรเนาะ
ข้างล่าง
เบอร์โทร
เอาตัวใหญ่ๆไว้ข้างล่าง0
0
6
5
5
6
6
1
1
7
7
2 7
7
8 5
8 5อันนี้ก็เบอร์โทรโปรแกรมหันมาไล่นี่นะบัดนี้โปรแกรม
นี่คือเบอร์โทรเนาะ
อ๋อบัดนี้เฮาก็สิ สำหรับชุดเด่นของโปรแกรมนะครับ6 8นะครับนี่คือชุดเด่นนะครับตัวเด่นนะครับ6กับ8เด่นมาด้วยกันเลยนะครับ สำหรับ แยกว่าไหนเป็นบนเป็นล่าง โปรแกรม
คันตามจริงตัวนี้เป็นบนเด้
ตามจริงแล้วส่วนทั้ง6มันเป็นบน
คือวางหันแมนก็คือวางหันบอกว่าสามมันสิมาบนมันบ่มามันไปลงล่าง
ครับผม
เนี่ย มันเลยบอกว่าเอาแน่นอนบ่ได้
ครับผม
คิดว่าเป็นบนละ
ที่โอ้
สามวางหันแต่ว่าบ่ขึ้น
ว่าเพิ่นในส่วนของโปรแกรมนี่มักคือมักว่ามันสิเป็นบน
แม่นอันที่เฮ็ดไว้นี่เฮ็ดเป็นบนเป็นล่างนี่นี่ อันว่าตัวนี้ไปล่างตัวนี้มาบน
ครับผม
แต่ว่าถ้าหากลงไปล่างก็มันก็คือว่าล่ะแนวมันดินได้
ครับ ครับ
สิ่งบ่แน่นอนก็คือสิ่งบ่แน่นอนก็
ครับผม
เพราะว่า
อากะ วิเคราะห์กันเบิ้ง
แม่นผู้หมุนก็อยู่บางกอก
คันมากะลงทุนบ่มากะพาน
ผู้หมุนก็อยู่บางกอกผู้บอกก็อยู่
ภาคอีสาน
ที่ละอยู่ภาคอีสานอยู่ในดงในป่าอยู่เฮือนอยู่ซ่านพี่ละกับผู้หมุนมันละไกลกันแท้
ครับ เอาก็ลองวิเคราะห์เบิ่งครับพ่อพี่น้อง FC สำหรับเบอร์โทรนะครับผู้ใดอยากได้ชุดพิเศษนะครับจาก
ครับ
พ่อแก่นก็ลองโทรถามเบิ่งนะครับลองโทรปรึกษาเพิ่นเบิ่งอันนี้ก็เพิ่นก็สิให้แนวทางพ่อพี่น้อง FC ได้บ่น้อยก็หลาย ก็ลองไป เว้าไปคุยกับเพิ่นเบิ่งในส่วนงวดวันที่16ตุลาคม2564นี่นะครับเพิ่นก็ให้แนวทางมาซ้ำนี่ครับ แต่ว่าก็ บนมีโอกาสเป็นล่างนะครับล่างมีโอกาสเป็นบน
แม่นแม่น
บ่ได้เน้นย้ำชัดเจนว่าจะเป็นตัวใดนะครับว่าเพื่อนเลขดับของ งวดสีมานี่ ตัวใดดับก็
ดับเก้า
ดับเก้าหยัง
ดับเก้าซื่อๆ
เอาดับเก้าเก้าล่าง
เก้าล่างดับเก้าล่างงวดนี้ก็ดับเจ็ดล่าง
ดับเก้าล่างครับ
งวดนี้คันมันเขียนไว้ก็สิว่าดับเจ็ดล่างล่ะงวดนี้
ครับผม
ถ้าติดเจ็ดนี่คือซื้อขึ้นบน
ครับผม เจ็ดซื้อเป็นบนนะครับในส่วน บนนี่ดับหยังบัดนี้พอ
บนบ่รู้ว่าตัวใดเป็นตัวดับแต่ว่ารู้แต่ว่าดับล่าง
โอ้บนไม่มีดับ
ว่าแม่น
บ่ทันได้คำนวณ
แม่นถ้าหากว่าดับล่างนี่คือซื้อขึ้นบนโลดไอ้ที่ว่าตัวใดมันดับอยู่ล่าง
ดับบน ครับผมโอ้เอาโอเค ถ้าว่าดับล่างนี่ก็คือซื้อบนเลย
แม่นแม่นคือซื้อขึ้นบน
ครับ จะได้ก็ได้ความชัดเจนจากพ่อแก่นนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับพ่อพี่น้องชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
งวดนี้ น่าเด่นแท้เพราะว่าเลขบ่หลายคู่เนาะ
เลขบ่หลายงวดนี่ครับ
เลขบ่หลายคู่เด้
งวดก้อนหลายก็นี่
งวดก่อนหลายกว่านี้งวดก่อนมี5คู่ อย่างละ5คู่
งวดก้อนหนาไปหันกะหลายอยู่
ก็หลายอยู่
มีงวดนี้ล่ะพ่อเบิง
มีงวดนี้ละน้อยลง
ครับ ให้ว่าเขาโป้สองงวดมากครับพ่อพี่น้องครับสาเหตุที่แอดมาติดตามนี่ก็คือได้แนวทางจากพ่อแก่นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นพ่อพี่น้องก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิง นะครับตั้งช่องก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นคือกัน ถือผิดอย่าว่ากันครับพ่อพี่น้องครับ
ครับครับครับ ถือผิดอย่าว่ากันถ้าหากว่ามันถูกก็ถือว่าโอ้โหป่านนั่งอยู่ในพุ่นน่ะเนาะมันก็บ่มีผู้อรหันต์เจ้าคนคือว่าล่ะ
ครับ เมียน
กันว่ามันพลาดไปก็อย่าว่ากัน
ครับผม
สิ่งบ่แน่นอนคือของบ่มีหากมันดิ้นไปได้ทุกรูปแบบ
ครับผม
ก็
ให้ใช้สติเยอะๆเนาะพอเนาะ
ใส่สติใส่กรุณาญาณในการรับชม
ครับ
ใส่สติให้มากๆมันจะค่อยสิ มีความมั่นใจว่าจะเอาตัวใดตัวใดเป็นตัวใด มันจึงจะบ่พลาด
ครับ
เอา
เอาตัวเนาะชัดเจนเนาะ
ให้ ครับ ให้
อาจารย์ก็ขอบคุณพ่อแก่นหลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อจ้าสวัสดีค่ะพ่อค่ะค่ะ
ครับผมขอบคุณพ่อแก่นหลายๆครับ
สาธุขอให้ YouTube ทุกคนร่ำรวยมั่งมีเงินทองเงินไหลกองทองไหลมาสู่กระเป๋าเสียกระเป๋าผ้าอย่าได้ขาดให้เป็นน้ำตกตาทางให้ไหลเข้าสู่ทางเด้อสาธุ
สาธ
สาธุ
ุ ค่ะ FC ทุกท่านก็ได้ยิน จากพ่อแก่นแล้วเนาะค่ะ แนวทางของพ่อแก่นเนาะค่ะ หลังจากงวดที่แล้วนี่1 ตุลานี่เขา38เนาะค่ะงวดนี้แอดก็ได้มาตามแนวทางของพ่อแก่นให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้ไปพิจารณาเบิ้งไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ มักก็เอาไปเป็นแนวทางไปพิจารณาเบิ้งแล้วค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะแอดก็เป็นผู้นำเสนอให้พี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ สงสัยว่าอยากได้ตัวแน่นอนหรือเด่นตัวเด็ดตัวดีก็โทรมาหาพ่อแก่นได้แล้วนะคะเบอร์โทรก็แอดก็ได้ลงไปใน นั่นแล้วเนาะค่ะตัวแนวทางเนาะค่ะอันเบอร์โทรก็มีนะค่ะอยู่แอดได้ลงไปให้แล้วก็โทรมา ทางพ่อแก่นโดยตรงเลยเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ